สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ EP นี้นะครับผม ขออนุญาตอัปเดตสินค้านะครับ รีวิวสินค้า อีก EP หนึ่งนะครับผมเป็นคลิปช่วงเช้าๆนะครับของวันอังคารนะครับวันอังคารที่ 9 เดือนกันยายน 2568 ครับ วันนี้ผมขออนุญาตอัปเดตสินค้าที่เข้ามาเมื่อวานครับที่ยังอยู่นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหา ดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพงเป็นแบรนด์ของ Challenger นะครับสำหรับตัวนี้ PA นะครับ Challenger เป็นตัว 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้ C18-650 EL นะครับเป็นตัว 1,200 วัตต์นะครับ ตัวนี้ดอกเดิมๆนะครับสวยๆทุกดอกนะครับใครที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับตัวนี้เสียงดีนะครับผมดอกสวยๆนะครับผมหน้าตึงๆนะครับยังไม่ผ่านการซ่อมนะครับ ท่านที่สนใจนะครับตัวนี้ขายในราคาที่ดอกละ 2,900 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,900 บาทมีเข้ามาอยู่ 6 ดอกนะครับสำหรับตัวChallenger 1,200 วัตต์นะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้โครงหล่อนะครับดอกละ 2,900 บาทนะครับราคา ยังไม่รวมจัดส่งนะครับท่านที่สนใจนะครับผมแวะเข้ามาชมได้ครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของดอก Nexon นะครับตัวนี้อยู่ในตู้ Vortex นะครับ เป็นตัวแม่เหล็ก Neo นะครับตัวนี้เป็นตัวแม่เหล็ก Neo ตัวนี้น่าจะไว้6นะครับขออนุญาตนะครับ เดิมทุกดอกนะครับตัวนี้เดิมทั้ง2ดอกนะครับ โอเคครับตัวนี้เดิมทั้ง2ดอกนะดูด้านตูดตัว ด้านล่างนะครับตัวนี้ เป็น ของ Nexon นะครับ Vortex NX21 N6 นะครับ เป็นดอก21นิ้วนะครับผมมีเข้ามาอยู่2ดอกนะครับดอก21นิ้ว106นิ้วนะครับใครที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับนี้ปล่อยในราคาที่ดอกละ 6,500 บาทนะครับ ดอกละ 6,500 บาทนะครับตัวนี้เป็นตู้เป็นดอกที่อยู่ในตู้ Vortex นะครับตู้บริษัทนะครับ เดิมทั้ง2ดอกนะครับเข้ามา อยู่2ดอกนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับผมท่านไหนที่สนใจนะครับแล้วก็จะเป็นดอก12นิ้วนะครับตัวนี้12นิ้ว ใช้งานปกตินะครับ KTH นะครับตัวนี้ KTH โครงปั๊มนะครับดอกราคาถูกๆนะครับตัวนี้ขายในราคาที่ดอกละ500 บาทนะครับดอกละ500 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผมมีอยู่4ดอกนะครับ ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับในส่วนของดอกลำโพง18นิ้วนะครับแล้วก็21นิ้วนะครับ12นิ้วนะครับขออนุญาตแจ้งราคาอีกครั้งนะครับ Challenger ครับมีอยู่6ดอกนะครับดอกละ 2,900 นะครับแล้วก็จะเป็น Nexon นะครับ ตัวนี้แม่เหล็ก Neo นะครับดอกละ 6,500 บาทนะครับ12นิ้ว KTH นะครับดอกละ500 บาทนะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของตู้นะครับผมดูด้านหน้านะครับที่ผม ได้รีวิวไปแล้วเมื่อวานนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่เข้ามาใหม่ก็จะมีตัวนี้นะครับผม Microtech ไมโครเทคตัวนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ตัวนี้เป็นไมโครเทค4 Channel นะครับ MT4 1500D นะครับตัวนี้สภาพสวยๆครับ ภาพสวยงามนะครับผม ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ภาพสวยงามตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับ 15,000 บาทสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัว Amazon ก็ยังอยู่นะครับตัวนี้ Amazon ปากหล่อ โหลดไม้นะครับของช่างน็อต ตัวนี้มี4ใบนะครับตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ตู้เทอร์โบนะครับเทอร์โบ ตัวนี้ใส่ดอก ของ อเมเจอร์มานะครับดอกแดงนะครับดอกมอนสเตอร์นะครับ105นะครับ 1,800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับตัวนี้มีเข้ามา 48 ใบนะครับใครที่สนใจก็ยังอยู่นะครับใครที่ยังมองหาตู้พร้อมดอกนะครับตู้พร้อมดอกเอาไว้ใช้งานสอบถามเข้ามาได้นะครับแวะเข้ามาฟังน้ำเสียงได้นะครับว่าดอกมอนสเตอร์นะครับดอกแดงๆของเฮียทรงประทายนะครับเสียงดีขนาดไหนแวะเข้ามาชมได้นะครับใครที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ โทรก็เบอร์โทรด้านหน้าเลยนะครับ ในส่วนของตู้นะครับผมตู้จะเป็นตู้ตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับตัวนี้ หูจับจะเป็นหูจับ พลาสติกแข็งนะครับดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังจะเป็นเพจ สเปคคอนนะครับตัวนี้นะครับผมเช็คเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับผม เช็คเรียบร้อยแล้วมีเข้ามา48ใบครับมาดูในส่วนของขนาดนะครับขนาดเขานะครับจะอยู่ที่56นะครับขนาด56สูง80นะครับลึกจากด้านหน้าขอบบนด้านหน้าไปถึง ท้ายนะครับอยู่ที่80เซนติเมตรเหมือนกันนะครับผม56 80 80นะครับในส่วนของขนาดตู้เซตนี้นะครับ48ใบเข้ามาแวะเข้ามาชมได้นะครับใครที่สนใจนะครับผมโทร 095-224-6497 ครับแล้วก็ 087-421-7464 ครับในส่วนของตู้มือ2นะครับราคา ก็นี่มีตัวนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับเป็นตู้สูตร W นะครับตัวนี้ W88 นะครับจะมีของช่างน็อตนะครับอยู่2ใบแล้วก็สเปคเดียวกันนะครับ88ขนาดเท่ากันนะครับเหลือมีอยู่2ใบนะครับ ชม หูจับจะไม่เหมือนกันนะครับของช่างน็อตจะเป็นสลักเป็น สี่เหลี่ยมนะครับอีกเซตหนึ่งจะเป็นตัววงรีหน่อยนะครับผมแต่ขนาดเท่ากันนะครับความสูงเท่ากัน W88 เหมือนกันนะครับใครที่สนใจนะครับใบละ 1,400 บาทนะครับใบละ 1,400 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะหยิบยกมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องทาง YouTube นะครับผมช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ